อันนี้ก็คือกินนรนะครับข้างบนก็จะเป็น มนุษย์นะครับ แล้วก็ส่วนท่อนล่างนี้จะเป็นนกครับ นี่ครับก็มือขวานี่นะครับก็เป็นทำเป็นปางครับแนบอยู่ที่ กลางอกนะครับ มือซ้ายก็ เท้าสะเอวนะครับ กินนรครับ ภาษาอังกฤษนี่ก็เขียนว่า KIN ก็ NORN นะครับ ก็มือเป็น5นิ้วนะครับเหมือนมนุษย์นะครับ แต่ว่าไปดูที่ เท้าครับ โอ้แดดมาแล้วจะหน้ามืดไม่เป็นไรก็เท้าก็จะมี3นิ้วครับ เหมือนนกนะครับ นี่ครับกินนร นี่ครับอันนี้กินนร ด้านซ้ายนะครับ อย่าไปดูด้านขวา นะครับอยู่ที่กลางจอก็คือกินนรด้านขวานะครับก็ มือ กินนรด้านขวานะครับ ก็จะชู มือซ้ายขึ้นมานะครับ ก็ตรง เข็มขัดครับก็จะเป็นอัญมณีสีแดงๆนะครับ ครับความงดงามของกินนรนะครับ ซึ่ง ข้างบนเป็นมนุษย์นะครับข้างล่างก็เป็นนกนะครับ กินนรนะครับก็จะอยู่ระหว่างเทพนรสิงห์นะครับกับ เทพ ปักษีนะครับ